โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วิดีโอนี้นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review เหมือนเดิมนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีในการ run node ของตัว Project Rivalz นั่นเองนะครับผมก็จริงๆ มันขั้นตอนเนี่ยไม่ยากนะครับ ง่ายมากๆเลย ก็แค่ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็สามารถเปิดแล้วก็รันได้เลยนะครับ แต่ว่าเผื่อใครที่แบบอยากจะดูขั้นตอนแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถดูวิดีโอนี้เนาะแล้วก็ทำตามกันได้นะครับ ก่อนที่จะไปรันกันเนี่ยผมขอพูดเกี่ยวกับข้อมูลโปรเจกต์นี้นิดนึงละกันประมาณสัก 5 นาทีละกันนะครับ ก็โปรเจกต์ Rivalz เนี่ยนะครับจะเป็นโปรเจกต์อยู่ใน sector ของ AI แล้วก็ DePIN นะครับ ซึ่งรายละเอียดอย่างละเอียดนะครับก็เพื่อนๆสามารถลองไปอ่านกันได้นะครับ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าใครต้องการจะรู้อย่างละเอียดนะครับ ซึ่งในองค์ประกอบของ DePIN เนี่ยนะครับมันก็จะมีในเรื่องของ node แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของ Rivalz เนี่ยจะมี node ที่เราสามารถเข้ามารันได้นะครับ2ตัวด้วยกันนะครับ อันที่ 1 ก็จะเป็นตัวของ validator node นะครับ validator node ก็จะเป็น node ที่เราสามารถเข้ามารันได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวที่แบบเอาไว้ track นะครับinflow แล้วก็ outflow นะครับของ data ที่จะเข้ามาในตัวของ DePIN layer นั่นเองนะครับ ซึ่งผมเข้าใจได้ว่าตัว C node หรือว่า validator node เนี่ยนะครับก็ต้องไปซื้อเอาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเหมือนตอนนี้ยังไม่ได้เปิดขายนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น node ที่มีชื่อว่า rnode นะครับ หรือว่า Light R Client นั่นเองนะครับ ซึ่งไอตัว rnode เนี่ยทุกๆคนรวมถึงผมเองด้วย แล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยที่ดูวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามารันได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับ ก็สามารถใช้อุปกรณ์หรือว่าคอมที่เรามีเนี่ยเข้ามารัน node ตัวนี้ได้นะครับ ซึ่ง node ตัวนี้จะเป็น node ที่ทำหน้าที่ในการ contribute นะครับ หรือว่า เหมือนแชร์ space นะครับที่เรามีในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็แชร์ให้กับตัวของ ทาง Rivalz นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นสายฟรีนะครับ แนะนำให้รันแค่ตัว rnode ก็พอแล้วนะครับ ใช้คอมของเราที่มีเนี่ยสามารถเข้ามารันกันได้นะครับ แล้วก็ตัวของ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เขามี incentive ด้วยนะครับ ก็ในส่วนของการเข้าร่วม testnet นะครับเขาบอกว่าคนที่เข้าร่วม testnet หรือว่า user เนาะก็จะได้รับตัว testnet point นะครับเป็นผลตอบแทนนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับเวลามี point มันก็จะสามารถแลกเป็น reward ได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง reward ก็หนีไปไหนไม่พ้นนะครับ ก็อาจจะเป็น airdrop อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของ airdrop นะครับ RIZ หรือว่า RIZ airdrop ก็จะเป็นโทเค็นของทางโปรเจกต์เนี่ยนะครับ ก็จะได้ น่าจะถูกปล่อยประมาณช่วงประมาณ ต้นไตรมาส 3 นะครับหรือ quarter 3นะฮะ early ก็ประมาณช่วงกรกฎาสิงหากันยานะครับ ก็น่าจะประมาณช่วงกรกฎาสิงหาประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เดือนมิถุนายนนะครับ อาจจะมีเวลารันประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็เข้ามารันได้นะครับ แล้วก็มี leaderboard ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ายิ่งเราอยู่ใน position ที่สูงขึ้นนะครับ หรือว่าตำแหน่งที่สูงขึ้นใน leaderboard ก็มีโอกาสได้รับรางวัลเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเข้าร่วม testnet นะครับ ซึ่งในส่วนของ สามารถได้รับ point ได้ยังไงบ้างนะครับ ในส่วน testnet เนาะนะครับ อันที่1นะครับเอาสั้นๆเลยก็คือเป็นการ run rnode ที่ผมจะมาสอนในวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็อันที่2นะครับก็ทำเกี่ยวกับ social challenge นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ quest บน Galxe อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการ mint NFT นะครับ แล้วก็ NFT ที่เรา mint ถ้าเกิดว่าสะสมเนี่ยก็จะเป็นส่วนลดนะครับ หรือว่า discount ในการซื้อ RC node ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เป็นสาย node validator node ก็ไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ก็คือไปทำ Galxe นะครับ แล้วก็ run rnode ตามวิดีโอที่ผมจะสอนนี้ก็พอแล้วนะครับ โอเค ก็ในส่วนของ reward rnode นะครับ อันนี้ขอพูดนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ผมว่าทำไมเราได้ point น้อย หรือว่าบางทีเรารันไปได้ point เยอะ ได้ point น้อยไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งในส่วนของ factor ที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการได้ reward เนาะนะครับ ก็คือ point นั่นเองเนี่ยก็จะมี uptime นะครับ uptime เนี่ยก็คือสมมติถ้าเกิดว่าเราเปิดไว้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หรือว่า อาจจะมีติดติดดับดับบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่า uptime เราเกิน 98%นะครับ เราจะได้ multiplier เนาะ หรือว่าตัวของตัวคูณนะครับ 1.5x นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา run ได้เขาเรียกว่า run ได้เวลาน้อยกว่านั้นเนี่ยนะบางทีเราอาจจะแบบปิดคอมตอนกลางคืน หรือว่าเปิดมาค่อยรัน ตื่นมาค่อยรันอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะได้ uptime ที่น้อยลงนะครับ แล้วก็ตัวคูณมันก็จะน้อยลงตามด้วยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัวของ storage นะครับ หรือว่าพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลนะครับ ก็มีส่วนเหมือนกันนะ ก็จะเป็นถ้าเป็นเบื้องต้นก็จะเป็น hard disk ธรรมดานะครับ อันนี้ตัวคูณน่าจะเป็น 100%นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตีเป็นยังไงเนาะนะครับ แล้วก็ SSD นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ตัวคูณ 150% นะครับ แล้วก็ในส่วนของ NVMe นะครับ NVMe นะครับ ก็ 200%นะครับ ก็อันนี้น่าจะประมาณ 1 เท่า อันนี้ 1.5 เท่า อันนี้ 2 เท่าอะไรประมาณนี้ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ เราก็ใช้ทรัพยากรของเราหรือว่าคอมของเราเท่าที่เรามี แล้วก็มันมียังไงก็ใช้อย่างนั้นไปนะครับ ไม่ต้องไปอัพเพิ่มละตัวนี้เนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น CPU นะครับ ก็มีความเกี่ยวข้องด้วย RAM นะครับ แล้วก็ Internet Speed นะครับ ความเร็วเน็ตนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ ข้อมูลทั้งหมดตัว factor ทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ในสมการนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น reward ที่เราสามารถได้รับจากการ run node นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับผม ซึ่งทีนี้วิธีในการ run นะครับ อันนี้ข้ามไปวิธีในการ run แล้วนะครับ การ run เนี่ยก็ จะเป็น minimum นะครับ อันนี้ minimum ขั้นต่ำในการ run ที่เราจะเอาคอมของเราหรือว่า device มา run เนี่ย ที่หนึ่งก็จะเป็น RAM นะครับ4 กิกขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ CPU นะครับ4 core นะครับ 2.2 GHz นะครับ แล้วก็ พื้นที่จัดเก็บนะครับ 50 กิกนะครับสำหรับ SSD นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเป็น hard disk ธรรมดาเนี่ย ก็น่าจะรันได้ เพราะว่าผมเองก็ใช้คอมเครื่องเก่าในการรันเหมือนกันนะครับ เครื่องนี้ผมไม่ได้รันเนาะที่อัดคลิปนี้นะครับ ก็ จะใช้เครื่องเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วประมาณ 4-5 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยมารันนะครับ ก็ไม่ได้เป็น SSD นะฮะจะเป็น hard disk ธรรมดานี่แหละ ก็ลองเปิดรันประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ความเร็วเน็ตนะครับ1 เมกะบิต per sec นะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะพออยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าใครแบบใช้เน็ตทั่วไป นะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ลืมบอกไปนิดนึงนะครับ อย่าลืมไปทำ quest บน Galxe ด้วยเนาะ เดี๋ยวผมจะแปะตัวลิงก์นะครับไว้ที่ใต้ description ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าไปทำได้นะครับ โอเคครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น chapter 1 chapter 2 นะครับ ก็เข้ามาทำกันได้นะครับ ก็ตอนนี้ quest ยังไม่ได้ปิดเนาะ สามารถเข้ามาทำกันได้เลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้วิธีในการรันตัวของrnode นะครับ ก่อนอื่นเลยเนาะ เพื่อนๆเนี่ยมาที่หน้าแรกเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวหน้าเว็บนี้นะครับ ผมจะแปะไว้ให้เนาะ ก็ใต้คลิปเนี่ยจะเป็นลิงก์ referral ผมเองนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครสะดวกหรือว่าอยากจะกดผ่าน ref ก็สามารถกดเข้ามาได้ โอเคครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอกับหน้าประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับทำการ connect wallet ก่อนเลย ของผมเนี่ยพอดีว่าผมเคย connect ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการเขาเรียกว่าเพิ่ม network ของ Rivalz Testnet ไปแล้ว นะครับ ก็เลยจะสามารถ connect ได้นะครับ นี่มันจะให้เราทำการ switch network เนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเข้ามาตอนแรกนะครับผม แล้วก็มันให้มีเพิ่ม network นะครับ แล้วก็มันติด approve หรือว่ากดแล้วมันเพิ่มไม่ได้นะครับ มันเป็นตัวหนังสือสีแดงๆ เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาแก้ปัญหาหรือยังเนาะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเพิ่ม network ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีในการเพิ่มแล้วกันเนาะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ อันนี้ผมพอดีเพิ่มไปแล้วก็จะกด switch network นะครับ โอเคครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่มไม่ได้นะครับ ให้เรามาที่ MetaMask ของเรานะครับผม แล้วก็ ให้เรามา ดูที่ตัวของตัวนี้นะครับ ข้างบนตัวนี้เนาะ แล้วก็มากดที่ add network ตัวนี้ แล้วก็กดที่ add network manually ตัวนี้นะครับผม จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับกรอกข้อมูลตามนี้ไป นะครับ ก็ network name นะครับเป็น rivalz testnet นะครับ แล้วก็ new URL RPC นะครับ อันนี้จะเป็นตัว URL ใหม่นะครับที่ทาง Discord เขาอัปเดตมานะครับ หลังจากที่มัน approve ไม่ได้เนาะ แล้วก็ chain ID เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์เป็น RIC หรือว่า RIZ นั่นเองนะครับ ก็กดที่ save ได้เลยนะครับ ก็จะ add network ให้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวข้อมูลตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้หรือว่า description เนาะ สามารถ copy แล้วก็เอามา set up ตัวนี้ได้นะครับ โอเคครับ เมื่อทำการเพิ่ม network นะครับ แล้วก็ connect wallet ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อมาครับผม เราจะทำการ connect ตัว Twitter นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ย พอดีอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ผมได้รันไว้กับคอมเครื่องเก่านะครับ แล้วก็ทำการ connect ตัว Twitter เนี่ยไว้กับคอมเครื่องเก่านะครับ ก็เลยไม่สามารถ connect ซ้ำได้ นะครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำให้ดูนะครับ แต่ว่า จากที่ทำมาแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเรา connect เสร็จปุ๊บนะครับ มาทำการ connect ตัว Twitter ก่อนเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะได้ตัว Social Point เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปขึ้นไว้ให้ว่าผมได้อะไรยังไงบ้างเนาะนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราทำการ connect Twitter นะครับ เราก็มาทำการดาวน์โหลดตัว R client ตัวนี้นะครับ กดที่ดาวน์โหลดนะครับ เขาจะเด้งมาที่ในหน้านี้นะครับ มันจะมี 3 เวอร์ชันนะ จะเป็น Windows Mac แล้วก็ Linux นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดตาม OS ของตัวเองได้นะครับ อย่างเช่นผมใช้ Windows นะก็กดที่ดาวน์โหลด R client ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะ ขึ้นมาตัวนี้นะครับ แล้วก็กดที่เปิดไฟล์ได้เลย มันจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเด้งตัวโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ เป็นหน้า Home นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราโหลดโปรแกรมแล้วก็กดเปิดนะครับ เขาก็จะรันมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะมีให้เราทำการเขาเรียกว่า follow ตาม step นะครับ มันจะมีไกด์บอกอยู่เนาะนะครับ แต่ว่าพอดีผมเคยเข้ามารอบหนึ่งแล้วนะครับ วิธีการก็คือให้เราเนี่ยมากดที่ storage control ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปเนาะว่าไอ้ตัวนี้มันจะเป็นการแชร์ตัว hard disk หรือว่าแชร์พื้นที่จัดเก็บของคอมของเราที่ว่างอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมันจะมีหลักๆเนี่ยอยู่ด้วยกัน 2 แบบนะครับ ก็จะเป็น hard disk นะครับก็จะเป็นแบบเก่าหรือว่าทั่วไปที่เราเคยใช้มาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ ตัวที่ดีกว่าก็จะเป็น SSD นะครับ ซึ่งในตัวนี้ก็ถ้าเป็นคอมของผมตอนนี้ก็มันจะ detect กับคอมของเราอัตโนมัติเลยนะครับ ว่าตอนนี้พื้นที่ว่างของเราเนี่ยมีเท่าไหร่ อย่างเช่นตอนนี้ในคอมพิวเตอร์เครื่องที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับ ก็พื้นที่ทั้งหมดผมมีประมาณ 900 กว่ากิกนะครับ แล้วก็ใช้ไปแล้วประมาณ 700 นะครับ 700 ต้นๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 200 นะครับ 200 กิกนะครับที่สามารถเอามาแชร์ให้กับทางตัว Rivalz ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะว่าเราสะดวกเท่าไหร่อะไรเงี้ย สัก 50 หรือว่า 100 หรือว่า 200 อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานเลย อย่างเช่นถ้าเป็นคอมเครื่องเก่าของผมเนี่ย ผมไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ก็คือแบบ ไม่ได้ใช้เลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็พื้นที่มันเหลือประมาณ 500 กิกอะไรผมก็กดไปเลย 500 นะครับ ก็ให้เขาเต็มที่เลยประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบมีวิดีโอหรือว่ามีงานที่แบบไฟล์ใหญ่ๆอยู่ก็ลองพิจารณาเองละกันนะครับ ว่าจะแชร์ให้กับเขาเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นผมจะกรอกสัก 50 ละกันสมมุตินะครับ แล้วก็กดที่ apply ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ย ให้เรามาทำการเพิ่มตัว wallet address ของเรานะครับ ซึ่งไอตัว wallet address ของเราเนี่ยก็จะเป็น wallet ที่ตรงกับตัว address ที่เราเพิ่ม connect กับในเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เลย นะครับ เราก็ทำการกดที่ MetaMask ครับผม แล้วก็ จากนั้นนะครับ copy address ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็น address ที่ตรงกับที่เรา connect ในเว็บไซต์เนาะ แล้วก็เอามากรอกตัวนี้ครับ นี่ นะฮะ แล้วก็กดที่ save ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากรอก address ไม่ตรงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรารันไปเนาะ เดี๋ยวตัวข้อมูลนะครับ หรือว่า Data พวกนี้มันจะไม่โชว์ในหน้าแดชบอร์ดในเว็บไซต์ Rivalz นั่นเองนะครับ เพราะว่า address มันไม่ตรงกับตัวนี้ ฉะนั้นเนี่ยต้องกรอก address ให้ตรงด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็กด save ได้เลย จากนั้นก็เมื่อเรา set up ตัว storage control เสร็จปุ๊บ กด save address นะครับ เราสามารถมากดที่ start เขาเรียกว่า run node ได้เลยนะครับ กดที่รูป play ตัวนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยอย่าลืมมากดที่ validate node ด้วย นะครับผมก็ประมาณนี้สเต็ปที่1สเต็ปที่2สเต็ปที่ 3 แล้วก็สเต็ปสุดท้ายก็คือกดที่ validate node นะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเรากดที่ validate node เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็พับหน้าตัวนี้เก็บไว้เนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเปิดรันทั้งวันเนี่ยก็พับเก็บไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็หน้าเว็บนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา connect address ตัวนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา connect ให้มันตรงกันนะครับ เดี๋ยวข้อมูลมันจะโชว์ในหน้าแดชบอร์ดตัวนี้หมดเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ข้อมูลเนี่ยมันจะโชว์ในหน้านี้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็น total points นะครับ แล้วก็ client point อันนี้ก็เป็น point ที่เราได้จากการรันเนาะนะครับ แล้วก็จำนวน client ที่เราทำการรันนะครับ มีกี่เครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็ social point ก็จะเป็น point ที่จากการเข้าไปร่วม social join Discord หรือว่า connect Twitter Telegram อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ลองไปกดดูนะครับ แล้วก็ referral point อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ สามารถ copy link นะครับ ไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมี leaderboard point ด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่า ไม่อยากจะรันทั้งวันทั้งคืนเนาะ ไม่อยากจะรันแบบ 24 ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ จะรันแค่ตอนใช้งานคอมพิวเตอร์ หรือว่าเอาแบบพอเหมาะพอดีนะครับ ก็วิธีการสมมติถ้าเกิดว่าจะปิดใช่ไหมครับ เราก็กดที่ stop หรือว่า pause ตัวนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็กดปิดโปรแกรมไปนะครับ แล้วก็ปิดคอมได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าวันไหนเราเปิดคอมมาเสร็จปุ๊บแล้วอยากจะรันต่อนะครับ เราก็แค่เปิดโปรแกรมตัวนี้มาเนาะนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้เดี๋ยวเขาก็จะเซฟให้อยู่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็กดแค่ play ตัวนี้ครับ แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวระบบเขาจะรันให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งไอตัวนี้เป็นโปรเจกต์ที่รู้สึกว่ารันง่ายที่สุดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเขียนโค้ดหรือว่าไปเพิ่มโค้ดอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวของ Rivalz Network นะครับ ก็สามารถเข้ามารัน rnode แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ อาจจะไม่ได้รันให้ดูแบบอย่างละเอียดเนาะ เพราะว่าผมเองก็รันเครื่องเก่าไปแล้วนะครับ ก็ไม่อยากจะทำซ้ำแล้วก็ไม่อยากจะ connect ตัวโซเชียลซ้ำนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหานั่นเองนะ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าลองทำดูครับไม่ยากนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปรันกันดูนะครับ คิดว่าน่าจะไม่ยากเกินไปสำหรับทุกคนเนาะที่มาดูคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ